สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็มาเจอกันกับเจ๊ตุ๊กตาการยางอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้จะพามาดูวิธีการงัดยางรถบรรทุกนะจ๊ะ หรือว่างัดยางเรเดียลพี่น้อง คลิปนี้ก็สิพาเบิ่งถึงวิธีงัดเข้าและงัดออกเนาะจ้ะ อันดับแรกพ่อใหญ่เราก็งัดออกเนาะพี่น้องเนาะ ใช้เหล็กงัดยางเสียบลงไปแล้วงัดขึ้น สังเกตเบิ่งเด้อว่าโตงัดเข้ากับงัดออกมันสิคนละโตเด้อพี่น้องเด้อเหล็กเด้อ พ่อใหญ่เราก็ค่อยๆบรรจงงัดของเราไป เป็นทรงแนมหน้าเมียจั่งใดบุ คือจั่งช่วยหน่อยประมาณนี้นะ เอางัดต่อไปพ่อใหญ่ ว่าสิยืนให้กำลังใจอยู่นี่แหละ ออกแล้วข้างนึงนะคะ เหลือข้างนึงเราต้องเสียบเหล็กงัดยางลงไปแล้วงัดขึ้นเหมือนเดิม อ่ะ สิออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อีกนิดนึง เรียบร้อย ออกเรียบร้อยนะคะเนาะ หลังจากนี้เฮาก็สิเป็นการงัดเข่าด้วยพี่น้อง นี่ฮอดเวลางัดยางไงแล้วก็ทำท่าไปซ่อมบอกพี่น้อง ก็เลยเป็นหน้าที่ของเจ๊ตุ๊กตานะจ๊ะ ต้องลงมือเอง อันดับแรกนะคะเฮาก็ทาน้ำมันที่ขอบกระทะและขอบยางเรียบร้อยพี่น้อง หลังจากนี้เฮาสิมาประกอบพี่น้อง อุปกรณ์ของเฮาบ่มีหยังหลาย มีเหล็กงัดยางกับค้อนพี่น้อง นี่ยู่ยางลงไป หัวเข่าเน็ก ปุ้ย ลูกค้าว่าผมเฮ็ดบ่ได้เด้ว่าซั่นว่า มันลึงซั่นดอก หลังจากนี้เราก็มาใช้ค้อนนะคะ สิยับไปไสก็บ่ยับเด้มานั่งข้างหลังข่อยนี่ล่ะ ข่อยแฮ่งย้านค้อนลุยให้ อ่ะ เคาะลงไป เคาะลงไปก็ส่งแหน่นจักหน่อยพี่น้อง โอ้ ยากหลายก็จับหมุนพี่น้อง หมุนเลย หมุนปานมันเบาพุ่นเด้ ที่แท้ก็หนักๆเด้นั่นน่ะ นี่เคาะต่อพี่น้อง เคาะต่อ เคาะให้ลงขอบเด้อพี่น้องเด้อ คันมันบ่ลงเฮาก็งัดบ่ได้พี่น้อง นี่เรียบร้อยนะจ๊ะ พลังช่างสานของข่อย นี่ ยกยางขึ้นให้เอียง สี่สิบห้า องศา หาอุปกรณ์งัดก่อนพี่น้อง มืดก็มืดก็สิของสายลมเจ้าของพร้อมพุ่นล่ะ เก็บบ่ได้พี่น้อง อุยุอาญาเพราะว่าเฮาเฮ็ดงานอยู่ นี่เสียบเหล็กงัดยางลงไปแล้วงัดขึ้น งัดแล้วถอดเฉียงเลยพี่น้องเด้อ เหยียบไว้นำ เหยียบยับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ใกล้แล้วใกล้แล้ว เส้นนี้ปรากฏว่างัดง่ายแน่จักหน่อย แต่ว่าก็สิยากบ่องอัน ข่อยย้านข่อยตกยางนี่แหละพี่น้อง อย่างละแงงละแงงอยู่พื้นที่มันบ่เพียงกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ดูคลิปจบทำได้แน่นอนนะจ๊ะ ผู้ใดมักงานสร้างก็เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็ปัดผ่านก็ได้จ้ะ บ่เป็นหยัง นี่ ใกล้แล้วพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายมันบ่ลงมันเสียบเหล็กงัดยางบ่ได้อีกน้อยหนึ่ง ให้พ่อใหญ่เรามาซอยเนาะ พ่อใหญ่เราก็ทาน้ำมันให้ แต่ว่ามันสิได้มึนๆ หดน้ำพร้อมพุ่นน่ะ ปานหดผักเอาโลดพุ่นน่ะ โอ้ หลังจากนี้เพิ่นก็สิใช้เหล็กงัดยางเด้อพี่น้องเด้อมาเสียบเหล็กงัดยางธรรมดาธรรมดานี่แหละ เสียบแล้วก็งัดไปแต่เราต้องจับเหล็กของเราไว้เด้อพี่น้องบ่ซั้นมันสิดีดนานลงแล้วคือกับคลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ไปก่อน